ครับสวัสดีครับสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ต่อต้อมรถไถนะครับผม เบิ่งพี่น้อง ลีลาครับผม สิดึงต้นไม้นะครับรถแรงเขาดึงเอาเลยพี่น้องเอ้ย มันรถแรงหรือรถ <coughs> ต้นไม้นะครับผม ซื้อสลิงสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับซื้อของเก่าเพิ่นดอกพี่น้องเลย เอามาชมมาลุ้นมาชมนำกันนะครับผม สิลงง่ายหรือสิลงยากนะครับผม คือบ่ยกหางขึ้นแหน่ โอ้ย ปึกอีหลีเนาะ หัว
ก็มีอย่างเงี้ยนี่
จมหยังก็ได้ตัว ไปหาดึงไปเขาขึ้นแล้วนะไป
เอาว่าจะลงแนวไหน
โอ้ยเขาก็สิลง บ่คือลงน้องสาดอกลงกงใหม่นะ ไป ครับผม
ดึงไงล่ะ
ดึงรอดไม่ดึง โอ้ ตากล้องก็บ่ได้ใส่ได้พี่น้องเลย ให้พี่น้องมาลุ้นมาชมเบิ่งครับสิลง ยากลงง่ายครับผม ต้นไม้ใหญ่นะครับต้น สลิงก็ยาวยาวครับเทิงโซ่เทิงสลิง บ่ต้องย้านทับรถครับรุ่นนี้ อื้อมุมกล้องบ่ได้อีกแล้วครับผม เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้อง โซ่กับสลิงยาวประมาณห้าสิบเมตรอยู่แล้วครับผม เออ อิหยังอีกบัด นี่ครับผม ต้นอะล่างนะครับบ้านผมเอิ้นต้นอะล่างใหญ่นะครับผม <coughs> สิลงบ่พี่น้องบ่ลง น่าจะได้ปาดหากใหม่นะครับถ้าบ่ลง โอ้เป็นตาโซ่ขาด อย่าบอกไกลๆนะครับถ้าโซ่ขาด ผูกได้บ่สูงนะครับผม ผูกได้ต่ำเฮียงนะครับผม สูงกันพี่น้องโอ้ อื้อลั่นแล้วครับ โอ้โห อืม อืมเป็นตีงอยู่ครับตีงอยู่ เออ ระวังนะสร้างเรียบทางงามันหัก โอ้ โอ้เฮ็ดดีครับผม <laughs> อืม ตีงอยู่ มันสิลงแล้ว ระวังงามันหักใส่ได้สร้างเรียบ โอ้ไม้ใหญ่ครับแต่ว่ามันมันบ่ได้ขึ้นผูกสูงเลยครับมันบ่มีง่าเพิ่นผูกได้ต่ำๆนึงครับผม ถ้าผูกได้สูงกว่านี้ก็น่าจะลงง่ายกว่านี้อยู่นะครับผม เออ พลังเวทเขียวไปแล้วครับ ไปแล้วครับผม เนี่ย โอ้รถขวดลงก่อนครับผมโอ้ ได้การ ดึงโลซีนะครับนี่ เบิ่งครับตอนลงบ่เหลือแล้วครับผมว่าดอกนี่ เอ้ย เออ โอ้มันเป็นมันครับผม โอ้ จำกันเลยนะ เรียบร้อยครับผมปุ้ยเบิ่งเงาครับผม เฮ็ดดีอีหลีครับไอ้หนุ่มเวทเขียวของเฮานี่ สุดจัดครับสุดจัด อุ้ยเบิ่งติเลยพี่น้อง เอาลงแล้วสิเอาไปได้บ่นี่พี่น้องดีแต่ว่ารถสองคัน ปลดสลิงกับโซ่ออกเลยครับ <coughs> โซ่ตัวนี้เอาไว้นี่ก็ได้ปลดเอาแต่สลิงนั่น โอ้โหโอ้โห โอ้โหหายนะพี่น้องหายผมนะ เป็นจังไดอาการเป็นแนวใด เป็นไดดีอยู่บ่โซ่สี่ร้อยห้าสิบ <laughs> ดีก็สิไปเอาหางทางอยู่เด้
โอ้ยไปเอาหางตังยังได้เงาบักใหญ่เลย โอ้ยยามทายมาลงพี่น้องปวดแขนครับเอ้ย
อืมบ่มีจังหวะดึงติแหละเนาะพอได้ปลาอยู่เมื่อคืนน่ะ
โอ้หลายๆ
หลายบ่
ใหญ่ได้บ่ใหญ่บ่
รุดโลได้อยู่พ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิซอยกินมื้อ
ขึ้นมาเบิดแล้วบ่พ่อ
ยังยังอยู่ไงก็ยังยังอยู่
โอ้ ได้หลายอยู่ติซั่น
ว้ายเงาบักใหญ่
โอ้
วันที่โซน
เฮ็ดดีพี่น้อง เอาถ่ายรูปให้หน่อยจักบาทหน่อย บังลุกไม้ใหญ่ <laughs> ดึงเถิดถ้าเบิ่งกันได้อยู่นี่ แล้วเพิ่นสิมาโซยต้นนี้ครับผม กกแดง
ถ่ายผมเลย
โอ้ไปไปไปลูกน้องปลดทาแล้วนี่ ปลดจังได๋มาแห้งแท้ ดึงบ่มาดอกมันจะมันสิดึงมาอยู่บ่วะ แล้วดึงสลิงซอยเพิ่นกันพี่น้องเดี๋ยวสิให้ผมอีก ครับผม ต่อโซ่กับสลิงใส่กันเรียบร้อยแล้วครับผม เวทเขียวรับจบเองครับผม ยังต้นดูนะครับผม ต้นดูก็เอาลงนะครับผม ต้นนี้เพิ่น ยามมันล่มนะครับผมยามฝนยามหยังนะครับ เลยสิได้เอาลงนะครับผม ผู้เงาใหญ่แห้งพี่น้องเลย สุดจัดครับผม อู้ลงได้จังใดนี่ แก้ว อือพี่น้องเบิ่งที่ละครับผม แดดบ่ออกนะครับสวยแล้วมันนี่ เบิ่งครับเบิ่ง สิลงบ่ครับ ดีแต่ว่าสลิงยาวนะครับต่อโซ่ก็ประหยัดแรงรถไปหลายเติบครับผม ดีก็เอาหางตำหันครับผม เบิ่งพี่น้องเบิ่ง พริกน้ำแตกซะเนาะ โอ้ยเสียงดังฟังชัดอีหลีครับผม เฮ็ดดีแนวนี้ โอ้บ่เปลืองแฮงรถครับ แทบจะบ่ได้ออกแฮงเลยครับผม แจ๋วครับแจ๋ว แจ๋วครับแจ๋วแนวนี้ เรียบร้อยครับผมสำหรับต้นไม้ใหญ่นะครับผม เอาเหลือต้นหนึ่งพี่น้องเอาเดี๋ยวขอตัวเฮ็ดงานครับสวยล่ะ เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ